หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเรากับเชฟกระทะทะลุวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนราษีทองนะครับเป็นบ้านของพ่อบ้านนี่แหละ วันนี้เราจะมากับเมนูที่มีชื่อว่า
แกง
แกงผักอีลอก
อีลอกนี่
ครับหลังจากที่พ่อบ้านได้ขึ้นไปหาผักอีลอกตามแนวตะเข็บชายแดนครับเสี่ยงตายครับได้มาในมัดละ 20 บาทครับสองมัดมานี่กับชะอมครับที่ต้องฝ่าฟันน้ำตามแนวตะเข็บชายแดนเหมือนกันมัดละ 10 บาทครับ
อันนี้ก็พริกแกง
และเครื่องแกงอันนี้ตำเอง
อืม
ประหยัดหน่อย
อันนี้ก็ผักอีตูดี
ตัวดีผักไอ้อะไรนะลิงเลีย
เขาไม่รู้จัก
ตัวดีแหละโอเค
เอออีตูดีนั่นแหละอ่ะอันนี้ก็
แล้วก็นี่ปลาทูหอม
ปลาทูเค็มปลาทูหอมบอกเค็มหรือหอมไม่รู้
ไปด้วยกันบอก ทั้งเค็มทั้งหอมมันแยกกันไม่ออกครับ
อ่ะโอเคแล้วก็
อันนี้น้ำ
น้ำยานาง
ใบยะนางครับ
นี่ข้าวเบือ
นี่ข้าวเบือข้าวเหนียวตำ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
โอเคไป
ของแท้ต้องมีแมงวันบินผ่านใช่ไหมและที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดงไปเราเตรียมนำส่วนผสมทุกอย่างลงกระทะเนาะ
จ้ะเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกที
โอเคจ้าเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
จ้ะวันนี้
มีพบกับเครื่องปรุงเราไปก่อน
ใช่กับบ้านสวนราศีทองครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาพักบ้านโฮมสเตย์เนาะ ประมาณเกือบ10ชีวิตเลยครับเตรียมเมนูบ้านๆให้เขาได้ทานกัน
ไปเตรียมกันก่อนค่ะ
โอเคไป เริ่มต้นที่น้ำใบยะนางครับเขียวอื้อกันมา สวยงามมาก ตามด้วย
นี่เตาฟืนนะคะวันนี้
เราทำอาหารทานนอกบ้านเนาะเมนูบ้านๆไง
เมนูนี้หอมแน่นอนอ่ะต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่พริกแกงกับข้าวเบื่อ
โอเคใส่ลงไปเลย
ข้าวเหนียวก็นึ่งอยู่ในหวดกำลังร้อนๆอยู่
นั่นข้าวเหนียวทางนี้นะคะ
อยากกินบรรยากาศบ้านๆเตาแก๊สก็มีวันนี้อยากลำบาก <laughs> มา
รอมันเดือดแล้วก็ใส่อะไรอีกถ้ามันเดือดแล้ว ใส่เลยไหมใส่เลยก็ได้
ตามด้วยปลาทูหอมครับกับพริก อีโดด
โอเคใส่เลย
เรียกลูกโดด หยอดลงไป เดี๋ยวเร่งไฟก่อน กำลังได้ที่เลยครับวันนี้ ครับครัวเชฟกระทะทะลุวันนี้ มีลูกทัวร์มาเยี่ยมบ้านเกือบ10 คนครับอยากกินอาหารบ้านๆครับ ก็เลยทำให้ได้กิน ตามด้วยผักอีลอกครับที่เราหามาจากแนวตะเข็บชายแดนโอ้ยมัน ขอกำจัดความคันออกแล้ว นี่
ใส่ไฟแสลงเลยโอเค
เร่งไฟแล้วเร่งฟืน
ฟืนนะคะฟืนเรา
อีลอกที่เราไปตามหาอยู่ตาม นู่นแหละแนวตะเข็บชายแดนครับมัดละ20 บาท หาในป่ามาได้นี่ ได้ไปป่ากับพกเงินไปน้ำหากินประมาณกันนี่แหละ
ซื้อเขาเอา
ชื่อเอา
อ่ะคนเลย
บ้านไทยเขาเรียกโคเลครับคนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวมันจะแขนพด
นั่นแหละหมุนก็ว่าอยู่ อ่ะโอเคก็ใส่น้ำตามทีหลัง
โอเค อ่ะกับคลิปแรกครับกับการทำ อาหารแบบบ้านๆครับ ครบกระห้องอยู่คุณละ อ่ะตามด้วยนางเอกของเราคือไข่มดแดงอาหารชั้นสูงบนยอดไม้ นี่ใส่แบบจุกๆครับโรยแบบเน้นๆ จะเรียกว่าอะไรเป็นท็อปปิ้งเนาะ <laughs> เป็นเครื่องเคียงโอ้สุดยอดพี่น้อง
โคเรให้เข้ากันนะคะ
โรยให้เข้ากัน นี่ พระเอกไข่มดแดงของเราแล้วก็
น้ำปลาร้า
นางเอกที่ขาดไม่ได้มาแล้ว
ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ น้ำปลาร้าคนๆแข็งๆหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเราครับ
ตอนนี้หอมมากเลยคุณ
เชฟกระทะทะลุไทย
นี่เรายังไม่ทันได้ใส่ผักลงไปนะนี่ผักเราจะใส่ทีหลัง
ใช่ ยังขาดอ่ะไปทั้งหมดเลยแล้วก็ล้างถ้วยครับ น้ำปลาร้า
ยัดไฟไปอีก
มา นี่ข้าวเบื่อกำลังได้ที่กำลังเหนียวได้ที่แข็งๆกุ้ยใส่ข้าวเหนียวไหมพี่น้องนี่นึ่งอยู่ในหวดนี่ ตามผักตัวไหนบ้าง
ผักใส่ตบท้ายไม่ใช่เหรอใส่ข้าวเบื่ออีกเพิ่มอีกไหม อ่ะนี่ข้าวเบื่อเราใส่ไปเพิ่มอีกนิดนึง
ข้าวเบื่อข้าวเหนียวตำ
โอเค
พิเศษนี่ละลายไปกับน้ำนี่แหละ
โอเคให้ข้าวเหนียวนะคะ
บ้านเขมรสุรินทร์พาทำครับ เมนูไหมสุดยอด หลังจากที่เราเร่งไฟอย่างเต็มที่ด้วยฟืนนะครับตอนนี้กระทะของเราก็เดือดแบบเต็มที่แล้วโอ้ยพี่น้อง
โอ้หนัวแล้วค่ะตอนนี้ใส่ผักลงไปเลย
สวยงามมาก นัว
เริ่มผักอะไรก่อน
ฮะ ดูเนี่ย ยอดผักโขมอ่อนๆครับเก็บมาจาก
กับหอมบัวหรืออะไรนะ
หอมบัว
บางทีไม่รู้เรียกอะไรต้นหอมเออ
เขาเรียกหอมแดง ต้นหอม
หอมแดงเออนั่นแหละโอ้หนอมันหลายภาษาเกินนะคะ
จะได้แบบ
ลงหมด
คนเข้ากันนี่หอมเลย
อ่า ค่ะแล้วก็ตามด้วยลิงเลียหรืออะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวเริ่มรู้แล้วใบนางรัก
ใบนางรักเออเห็นไหมล่ะหรือไผ่ตูดีใช่ไหมภาษาลาวโอเค
ใช่
ใส่ไปเลยค่ะใส่เยอะๆก็หอม
เมน เรียกอะไรละ นี่
ใส่ไปเลยใส่ให้เต็มเลยนี่ ผักเน้นๆเลยนะคะวันนี้
ใครติดข้าวเหนียวมาเด้อคุยใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ
ไม่มีเนื้อเมนูนี้เนาะเขาเรียกกินเจได้เลยใช่ไหม
เจจะอะไรเจไปเลย <laughs> เมนูบ้านๆไม่มีเนื้อมีแต่ปลาอันนี้
เราใส่ปลาร้า โอ้ยหอมมาก
ว้าว
เบาๆค่ะรอให้เดือดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ
ใช่ครับบ้านสวนราศีทองวันนี้คนไหม
โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ
คนดีกว่า คน